พูดถึงคำว่าผู้นำแล้วเนี่ยนะคะ ใครๆก็อยากเป็นผู้นำใช่ไหมคะ ใครอยากจะเป็นผู้ตามล่ะ แต่ทุกคนคะ ลองนึกสภาพดู ถ้าคุณเนี่ยเป็นลูกทีมมาโดยตลอด แล้วอยู่ๆวันหนึ่ง วันนี้เลย เดี๋ยวนี้เลย มีคนมาบอกคุณว่า งานนี้เธอเป็นหัวหน้าทีมนะ เราก็ตกใจเหมือนกันนะ หลายๆคนอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ โดยเฉพาะยุคนี้เป็นยุคที่คนที่ยังอายุน้อยเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำกันเยอะมากนะคะ ด้วยความที่ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ยมีคนอายุน้อยเท่านั้นที่พอจะทำได้นะคะ ดังนั้น เป็นปัญหาร่วมกันสำหรับหลายๆองค์กรเลยค่ะ ที่ผู้นำหลายๆคนยังไม่มีความพร้อมที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำอย่างแท้จริงนะคะ ดังนั้นวันนี้อยู่กับโค้ชปอน ALive ค่ะ เราจะมาคุยกันใน topic นี้เมื่อถึงวันที่เราต้องกลายเป็นผู้นำ The Power Unlock Your Power สร้างความสำเร็จจากภายในค่ะ สวัสดีค่ะ และนี่คือโค้ชปอน ALive กับรายการ The Power Unlock Your Power สร้างความสำเร็จจากภายใน รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจตัวเอง เข้าใจชีวิต และสามารถสร้างความสำเร็จได้อย่างมีความสุขค่ะ วันนี้เราอยู่กับ topic ที่ว่าเมื่อถึงวันที่เรากลายเป็นผู้นำจะต้องทำยังไงดีล่ะทีนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยในยุคนี้มีความคาดหวังจากผู้นำสูงมากนะคะ สมัยก่อนเนี่ยไอ้คำว่าร้องเรียนเนี่ย มันยังเห็นไม่ได้บ่อยนึกออกไหมเดี๋ยวนี้เนี่ยนายเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยมีการเอามาโพสต์ลงโซเชียลอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นคนจึงมีความคาดหวังว่านายต้องพูดจาแบบนี้ต้องชื่นชมแบบนั้น ถึงขั้นมีข้อมูลใน LinkedIn นะคะ เขาบอกว่าการที่จะทำงานกับ Gen Z นายต้องชมเขาอย่างน้อยสัปดาห์ละ3ครั้ง เลยนะ แปลกไหมแล้วเขาบอกว่า Gen Y ต้องการการชมอย่างน้อยเดือนละ3ครั้ง Gen X ต้องการให้ชมอย่างน้อยปีละ3ครั้ง ส่วน Gen Baby Boomer เลยเขาบอกว่าชมปีละครั้งก็พอ นี่ฟังแล้วเนี่ยถ้าฉันเป็นนายเนี่ยฉันรู้สึกว่าทำไมมันยากลำบากจังเลยอ่ะ เจนนี้ต้องอย่างนั้น เจนนั้นต้องอย่างนี้ ดูเป็นอะไรที่ท้าทายนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยหลายๆคนที่อาจจะรู้สึกว่า ฉันยังไม่พร้อมค่ะ ฉันยังเด็กเลยอายุ 26 27 สมัยก่อนยังไม่ได้เป็นนายนะ เดี๋ยวนี้คน 28 29 30 เป็นนายค่ะ 30 นี่เป็น CEO แล้วก็ยังมีนะคะ ดังนั้นเนี่ยรายการ The Power ของเราก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่เราจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความพร้อมให้กับคนที่กำลังจะขึ้นมาเป็นผู้นำค่ะ เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะคะ ผู้นำที่ดีเนี่ยจะต้องมีวิสัยทัศน์ค่ะ แล้วนอกเหนือจากจะมีวิสัยทัศน์แล้วเนี่ยยังจะต้องโน้มน้าวให้คนในทีมของเราเนี่ยมองเห็นภาพเดียวกันอีกด้วย คุณนึกภาพอีลอน มัสก์ค่ะ วิสัยทัศน์เขาคืออะไร เขาเนี่ยจะปกป้องมนุษยชาติจากการทำลายล้างเผ่าพันธุ์กันเองเนี่ยนะคะ ด้วยการอะไรคะ ถ้าโลกกำลังจะเกิดโลกร้อนอยู่ไม่ได้นู่นเลยค่ะ พาไปดาวอังคารเลยค่ะ เขาบอกเขาจะทำให้คนเนี่ยเป็น multi planetary species หมายความว่าอะไร เป็นสปีชีส์ที่สามารถอยู่ได้หลาย planet คุณ มันเป็นวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลเกินไปไหมสำหรับเรานะ คนธรรมดาอย่างเรา วิสัยทัศน์มันเกินไปอ่ะ แต่อีลอน มัสก์บอกไม่เกินไป ล่าสุดเป็นไงคะ นู่น ส่งอะไรขึ้นไปดาวอังคารเราไม่รู้กี่ครั้ง นี่แหละค่ะ ถ้าคุณมีวิสัยทัศน์ ไม่ว่ามันจะไกลแค่ไหนนะ แต่ถ้าคุณสามารถโน้มน้าวให้คนที่ทำงานให้กับคุณเนี่ย เชื่อว่ามันไปถึงได้จริง มันเป็นไปได้จริง แล้วมันก็เป็นไปได้จริงๆ อันนี้เป็นเคสที่เราเห็นกันแบบทั่วโลกนะคะ เป็นการยอมรับของคนทั่วโลกเลยแหละว่าคนอย่างอีลอน มัสก์น่ะที่ฝันไกลมากวิสัยทัศน์ไกลมากอ่ะเขาก็ไปจนได้เหมือนกัน นี่แหละค่ะ ผู้นำยุคใหม่ ในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าผู้นำเนี่ยวิสัยทัศน์ไม่ท้าทายเอางี้ดีกว่า เพราะเมื่อกี้เนี่ยเคสอีลอน มัสก์ท้าทายมากนะ คือจะไปดาวอังคารหรือจะย้ายมนุษย์ไปดาวอังคารนะคะ แต่ถ้าในทางตรงกันข้ามนะคะ วิสัยทัศน์ไม่ท้าทาย เช่น วันนี้เนี่ย ยอดในการขายของเราเนี่ยทำได้อยู่ที่ 500 บาทนะคะ ปีหน้าเราต้องทำให้ได้ 505 บาท ทุกคนพนักงานฟังเรารู้สึกแบบไม่ท้าทายเลยอะอันนี้คือตรงกันข้ามกับการไปดาวอังคารนะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าไม่หนุกเลยที่จะทำงานกับคนที่ไม่ท้าทายไม่ไปอีกนะคะ หรือคุณอาจจะมีวิสัยทัศน์เอาล่ะ ฉันจะทำให้เพิ่มได้อีก 5 บาทก็จริงนะ แต่ถ้าคุณสามารถจะโน้มน้าวคนในทีมของคุณได้ว่า 5 บาทนี่มันมีความหมายแค่ไหน แล้วทำไมมันต้อง 5 บาท ให้เขาเชื่อให้เขาอินกับคุณให้ได้ อันนี้แหละค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้นำในแบบที่โน้มน้าวได้เนี่ย ไม่ว่าวิสัยทัศน์คุณจะเป็นแบบไหน คือคุณต้องกรองมาแล้วนะว่าวิสัยทัศน์คุณ มันน่าไปอ่ะ เขาก็จะทำงานให้คุณอย่างเต็มที่ค่ะ ต่อไปค่ะ ผู้นำที่ดีเนี่ยเขาพร้อมจะยอมรับนะคะว่าเขาไม่ได้รู้ทุกเรื่อง แล้วเขาก็พร้อมที่จะเปิดรับความรู้ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เหมือนที่แจ็คหม่าพูดนะคะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องมีคนที่ดีที่สุดทำงานให้กับเรา แต่คนที่ควรมีในทีมคือคนที่ใช่ อันนี้น่าสนใจนะ คือเขาไม่ต้องเก่งมาก แต่เขาใช่สำหรับงานนี้ เขาเหมาะสำหรับงานนี้ เพราะว่าคนหนึ่งคนไม่สามารถจะเก่งได้ทุกเรื่อง ไม่ใช่เพราะว่าตำแหน่งคุณเป็นหัวหน้าแล้วหมายความว่าคุณจะต้องเก่งทุกเรื่อง แต่คำว่าหัวหน้ามาติดพร้อมกับคำว่า verb to manage คือ verb to จัดการค่ะ หัวหน้าต้องเป็นผู้จัดการ จัดการหมายความว่าอะไร จัดการก็คือแบ่งงาน รู้ว่าเรามีทรัพยากรอะไรบ้าง แล้วเราใช้ทรัพยากรนั้นให้ได้ประโยชน์อย่างสูงสุด ดังนั้นหัวหน้าเนี่ย เมื่อรู้ว่าคนในทีมเนี่ยทำอันนี้ได้ดีมากดีกว่าฉันอีก ใช้เขาให้ถูกต้อง แล้วก็ฟังเขาค่ะเฮ้ยคุณมีข้อมูลอะไรสอนหน่อยสิ ดังนั้นเนี่ยผู้นำที่เก่งหลายๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าสัวที่ปอนเคยได้ยินมา หรือว่าจะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จของโลกเนี่ยเขาจะย้ำเสมอเลยว่า คุณต้องเปิดรับข้อมูล เพราะคุณไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดได้ทุกเรื่องนะคะ แต่หัวหน้าที่ คิดว่าฉันเก่งที่สุด เธอต้องฟังฉันเท่านั้น ต้องวิถีฉันเท่านั้นเนี่ยเราก็จะเห็นค่ะว่า เขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในตอนนี้ได้ เห็นไหมคะว่ามีหลาย ๆ บริษัทเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วเนี่ยโอ้โห เป็นแบรนด์ชื่อดัง เป็นแบรนด์ IT อันดับหนึ่ง แล้วมาวันนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในท้องตลาดแล้ว แน่นอนที่สุดเพราะตลาดเปลี่ยนแปลง แต่หนึ่งในหัวใจสำคัญก็คือว่าหัวหน้าเนี่ยพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงและรับฟังข้อมูลใหม่ ๆ อยู่หรือเปล่าค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ผู้นำที่ดีจะต้องมีทักษะการสื่อสารที่ดีค่ะ ตัวปอนเองเนี่ยโค้ชผู้นำมาจำนวนมากเหมือนกันนะคะ และสิ่งหนึ่งที่ปอนคิดว่าสำคัญมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆเลยก็คือการสื่อสารค่ะ แต่การสื่อสารนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงการพูดซะทีเดียวนะคะ แต่มันคือการฟังค่ะ หัวหน้าที่ดีเนี่ยจะเป็นผู้รับฟังที่ดีมาก ล่าสุดปอนไปได้ร่วมงานนะกับผู้บริหารเครือโรงแรมชั้นนำท่านหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปได้พูดคุยกับ แนวหน้าของวงการ property นะคะ วงการที่ดินเนี่ย สิ่งที่ปอนเห็นว่าเขามีร่วมกันคืออะไรรู้ไหมคือคนเนี่ยอาจจะลงความเห็นไปเลย 10-15 นาทีนะคะ แต่พอผู้นำคนนี้พูดปุ๊บเนี่ยเขาจะฟังและสรุปที่ทุกคนพูดออกมาเป็น bullet point 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วครบถ้วน แล้วสามารถนำ bullet เนี้ยไปต่อยอดใช้ได้เลย สิ่งที่ปอนสังเกตก็คืออ๋อ คนเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยต้องมีทักษะการฟังที่ดีมาก คือเขาจะมีสติและสมาธิที่จะฟังเราเขาตั้งใจฟังมากนะคะ คุณคิดดูสิคะ ถ้าคุณออกความเห็น แล้วมีคนตั้งใจฟังคุณมาก แล้วสรุปให้คุณฟังว่าเมื่อสักครู่นี้คุณพูดอะไรอ่ะ คุณจะรู้สึกยังไง รู้สึก empower นะ ว่าอยากออกความเห็นอีก ว่าความเห็นของเรามีคุณค่า ดังนั้นนอกเหนือจากการพูดในการสื่อสารแล้วเนี่ย คือการฟังค่ะ การพูดก็เช่นกันนะคะ เมื่อคุณฟังได้ดีแล้ว คุณก็จะพูดได้ดีค่ะ เวลาที่คุณฟังเขาแล้วเนี่ย คุณพูดออกมา คุณจะพูดโดยที่ใช้เขาเป็น center ไม่ได้ใช้เราเป็น center นะคะ พอเราใช้คนอื่นเป็น center แล้วเนี่ย ทุกคนที่ทำงานกับคุณเขาจะรู้สึกว่าเขามีค่านะคะ เมื่อคุณพูดออกมาจากใจว่า เมื่อสักครู่นี้ที่น้องพูดมา 1 2 3 4 5 พี่ได้ยินทั้งหมดนะ ขอเก็บเอาไปรวบรวมว่าใช้อันไหนได้แล้วเดี๋ยวเรามาประชุมกันอีกครั้งหนึ่ง แค่นี้เองค่ะ การสรุปในสิ่งที่ทุกคนพูดได้เนี่ย คือเป็นการให้ค่าเขาอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองค่ะ ส่วนการสื่อสารแบบผู้นำที่ไม่ค่อยชอบฟังนะคะ หรือว่าฟังแล้วเหมือนไม่ได้อยู่ในห้อง ปอนเคยไปเจอผู้นำอยู่ท่านหนึ่งนะคะ ปอนเดินเข้าไปในห้องเสร็จแล้วเนี่ย เขากำลังทำอะไรอยู่ใน iPad ของเขานะคะ หน้าเขาไม่มามองปอนด้วยซ้ำนะคะ แล้วเขาก็พูดว่า อ่ะ คุณแนะนำตัวเองมาเลย แล้วเขาก็อยู่กับ iPad นะคะ ดิฉันก็งงว่า เอ๊ะ เขาฟังฉันอยู่หรือเปล่านะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ หรือฉันคุยกับอากาศ เรารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่า เราไม่ถูกรับฟัง ตรงนั้นเลยเนี่ยปอนก็คิดเลยว่า ถึงแม้เขาจะรับปอนเข้าทำงาน ปอนก็ไม่อยากทำงานกับเขาอยู่ดี ออกไปจากห้องนี้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดรู้ว่าต้องได้ทำงานกับเขาเนี่ย เรารู้สึกแล้วว่าเริ่มไม่สบายตัวแล้ว ดังนั้น ลองเปลี่ยนซีน ถ้าวันนั้นปอนเดินเข้าห้องไป แล้วผู้นำมองมาที่หน้าเรา แล้วก็บอกว่าไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าประวัติการทำงานของคุณมีอะไรบ้าง อุ๊ย เรารู้สึกเลยว่าคนนี้เขาสนใจในตัวเรา เขาอยากทำงานกับเรานะคะ ดังนั้นอันนี้เป็นเรื่องของการฟัง การพูดก็เช่นกันค่ะ การพูดเป็นการสะท้อนค่ะว่าคุณฟังได้ดีแค่ไหน ดังนั้นถ้าคุณพูดได้ดี มีปิยวาจา ใครๆก็อยากร่วมงานกับคุณค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ผู้นำที่ดีค่ะ จะสามารถมองเห็นความสามารถในตัวคนที่ทำงานกับเขา แล้วไม่ใช่แค่เห็นนะคะ เขาผลักดันให้ไปอีกด้วยนะคะ จริงๆแล้วมีหลายเคสเลยที่ปอนเคยได้ยินมาในประสบการณ์การโค้ชของปอนเนี่ย มีแม้กระทั่งว่าหัวหน้าเนี่ยเห็นว่าพนักงานคนนี้มีความสามารถมาก แล้วไปเห็นโอกาสที่บริษัทอื่น แล้วคิดว่าพนักงานคนนี้จะไปได้ดีที่นั่น ไปบอกเพื่อนนะว่าฉันมีพนักงานที่เจ๋งมากแล้วเหมาะกับบริษัทเธอ ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ก็ได้ มีถึงเบอร์นั้นนะคะ แล้วคุณคิดดูสิว่าพนักงานคนนั้นน่ะที่ไปได้ดีเพราะหัวหน้าไปบอกเพื่อนน่ะ เขาจำไปจนวันตายเลยนะ ดังนั้นสิ่งที่หัวหน้ามีค่ะ ก็คือว่าการที่รู้ว่าเขามีทรัพยากรอะไร แล้วเขาใช้ทรัพยากรนั้นให้ถึงที่สุด ถ้าเราเข้าใจว่าลูกทีมแต่ละคนมีความสามารถอะไร แล้วเราสามารถจัดงานที่เขาถนัด ให้เหมาะกับงานได้เนี่ยก็คือ put the right man in the right job นะคะ เอาคนที่ใช่ไปไว้กับงานที่ใช่ เขาก็จะมีความสุข แล้วคุณก็จะได้งานที่มีประสิทธิภาพด้วยค่ะ ส่วนหัวหน้าที่ทำงานโดยมีเป้าหมายเป็นเป้าอย่างเดียว แล้วก็ไม่ดูเลยนะคะ ว่าใครสามารถทำอะไรได้ดีบ้างนะคะ แล้วก็จะสั่งอย่างเดียวว่าเธอต้องทำอย่างนี้ตามที่ฉันพูดเท่านั้น โดยที่ไม่มองว่าเขาชอบไหม เหมาะกับเขาไหม อันนั้นงานคุณอาจจะสำเร็จก็ได้นะคะ แต่ทีมคุณอาจจะไม่มีความสุข หรือผลของมันอาจจะไม่มีคุณภาพเท่ากับหัวหน้าอีกแบบหนึ่งค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ หัวหน้าที่ดีค่ะ จะต้องรู้จักชื่นชม ชมเชย แสดงความขอบคุณ หรือแม้กระทั่งให้รางวัลนะคะ กับคนที่ทำงานในองค์กรค่ะ เพราะอะไร เมื่อคนที่ทำงานให้คุณเนี่ย เขารู้สึกมีคุณค่าแล้วเนี่ย เขาจะยิ่งทำงานให้กับคุณได้อย่างมีความสุข แล้วก็เต็มที่มากขึ้นนะคะ สังเกตค่ะว่าโดยเฉพาะ มีตัวเลขเรื่อง generation ที่ปอนได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะคะ ว่ายิ่ง generation เด็กเนี่ย เขายิ่งต้องการ feedback แล้ว feedback เป็น feedback ที่จะต้องเป็น positive feedback ด้วย ก็คือว่าต้องชมเชยเขาบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าทั้งอาทิตย์เนี่ย จิ้มแต่ว่าเธอมาสาย เธอทำอันนี้ผิดพลาดนะคะความท้าทายของหัวหน้าคือหาข้อดีให้ได้ <laughs> เพราะข้อดีจะทำให้คนมั่นใจและจูงใจคนได้นะคะ ถึงเขาจะมีข้อเสียเยอะในสายตาเรา แต่ถ้าคุณหาข้อดีของเขาได้สักข้อ มันเป็นการเหมือนยกระดับหัวใจเขาขึ้นมานะ ให้เขาอยากทำงานให้กับคุณมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ย คนนี้อาจจะแบบ อาทิตย์นี้ทำงานไม่ได้เลย ส่งงานไม่ตรงตามเวลา มีผิดมีพลาด คุณก็อาจจะบอกว่างานที่ออกมานี่สร้างสรรค์มากเลยนะใช้ความคิดแล้วก็ไอเดียลงไปตรงนี้เยอะมากเลย ดังนั้นเนี่ยพี่ชอบตรงนี้มากเลย แล้วหลังจากนั้นถ้าคุณมีคำแนะนำอะไรเขา คุณก็อาจจะแนะนำตามก็ได้นะคะ ดังนั้นการชมเชย การให้รางวัลไม่ว่าจะเป็นด้วยคำพูดนะคะ เห็นไหมคะว่าบางบริษัทเนี่ยจะมีเข็มปักเล็กๆ เป็นพนักงาน of the year อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าฉันนี่แหละ ฉันทำงานได้ดี มันเป็นการเติมกำลังใจนะ เหมือนเติมน้ำมันตะเกียงเหมือนกันนะคะ ส่วนหัวหน้าหรือองค์กรที่ เน้นเป้าหมายจนลืมผู้คนค่ะว่าผู้คนต้องการน้ำยาใจนะคะเขาก็จะลืมหยอดไง จริงๆปอนไม่รู้สึกว่าหัวหน้าไม่แคร์คนกันทุกคน เพราะคนที่ขึ้นมาอยู่ในระดับหัวหน้าแล้วเนี่ยเขาเข้าใจค่ะว่าทักษะในการดูแลคนสำคัญแค่ไหนนะคะแต่บางครั้งลืมไงงานเยอะ overload ต่างๆนะคะอาจจะทำให้ลืมได้พอลืมได้เกิดอะไรขึ้นคะ คนในทีมรู้สึกว่านายไม่สนใจ คนในทีมรู้สึกว่านายไม่เห็นคุณค่าของงานเขา แล้วก็เริ่มท้อแท้ เริ่มหมดไฟ เริ่ม burnout แล้วก็ค่อยๆ quiet quitting เคยได้ยินไหมคะ quiet quitting ก็คือว่าในใจเนี่ยลาออกไปแล้ว แต่ร่างยังอยู่ วิญญาณได้ลอยออกไปเรียบร้อยแล้วเป็นต้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยตราบใดก็แล้วแต่ที่คุณยังต้องทำงานกับคน คุณก็ยังจะต้องเติมน้ำมัน เติมน้ำชโลมใจให้กับเขาด้วยคำชมและรางวัลค่ะ ผู้นำที่ดีจะต้องมีวุฒิภาวะทางอารมณ์นะคะ ก็คือไม่โกรธง่าย ไม่ใช้อารมณ์นำเหตุผลนะคะ แล้วก็สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ หรือว่านะคะเขามีคำว่า emotional intelligence หรือว่าความฉลาดทางอารมณ์นั่นเอง คุณต้องรู้อารมณ์ของตัวเองก่อนว่าโอเคละ ตอนนี้มือฉันเริ่มเหงื่อแตกแล้ว อันนี้ฉันกลัวนี่คุณต้องตีความให้ได้นะคะ ว่าอาการร่างกายของคุณมันกำลังบ่งบอกอารมณ์อะไร เมื่ออารมณ์ของคุณเนี่ยหลุดจากความสมดุล ความสมดุลคืออะไร คือความรู้สึกสบายๆอ่ะ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่มันเริ่มไม่สบายๆแล้วเนี่ย คุณต้องรู้ว่าคุณจะกลับสู่ความสบายนั้นอย่างไร นี่คือคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ เช่น เมื่อคุณรู้สึกโกรธขึ้นมานะคะ คุณจะทำอย่างไรให้คุณกลับสู่ความสงบก่อนที่คุณจะเริ่มพูด เริ่มให้ไอเดีย หรือเริ่มสั่งงาน เพราะว่าเมื่อไรก็แล้วแต่ที่คุณพยายามจะสื่อสารตอนที่คุณอารมณ์ไม่ดีเนี่ย มันมีแต่จะส่งผลไม่ดีทั้งนั้นนะคะ ดังนั้นผู้นำที่ดีเนี่ยจะต้องดูแลอารมณ์ของตัวเองได้ นอกเหนือจากนั้นต้องดูแลอารมณ์คนอื่นได้เช่นกันนะคะ เวลาเห็นคนในทีมเศร้าท้อแท้ งานนี้อาจจะแพ้ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย เมื่อคุณเห็นเขาเศร้าแล้ว คุณต้องรู้วิธีพาเขากลับสู่อารมณ์ปกติของเขาเช่นกัน อาจจะไม่เป็นไรไปพาไปกินสุกี้อะไรแบบเนี้ยนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ลูกทีมของคุณสามารถจะกลับสู่อารมณ์ปกติ ดังนั้นเมื่อไรก็แล้วแต่ที่คุณสามารถจัดการอารมณ์ตัวเองได้ เขาบอกว่าแทบจะเป็นตัวจะบ่งชี้ได้เลยนะ ว่าคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้มากเท่าไหร่ ในทางตรงกันข้ามนะคะ เจ้านายที่ใช้อารมณ์นำเหตุผลนะคะ คนนี้ ดูไม่ให้เกียรติฉันเลยเนี่ยเดินผ่านฉันแล้วก็ ตัวแข็งหน้าก็ไม่มองเนี่ยฉันโมโหมากเลยนะตัวเลขยังไม่ต้องมาพูดถึง เป้าหมายยังไม่ต้องมาพูดถึง อันนี้ค่ะคุณอาจจะถูกครอบงำนะคะ ไม่ว่าจะด้วยอารมณ์ของคุณเอง หรือว่าด้วยอีโก้ หรือว่าด้วยปัญหาที่อื่นที่คุณเอามาลงกับที่ทำงานเนี่ย ก็ทำให้คนในทีมเนี่ยมีความรู้สึกว่าคุณไม่ professional นะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย คนที่สามารถจะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ ก็สามารถจะช่วยเหลือ ดูแลอารมณ์ของคนอื่นได้ เมื่อดูแลอารมณ์คนอื่นได้ ดูแลเนื้องานได้ ดูแลอะไรที่มันกว้างออกไปจากตัวเองได้มากเรื่อยๆ ดังนั้นเราจะสังเกตว่าผู้นำที่เราเห็นเขามาสัมภาษณ์ในสื่อดังๆหลายๆคนเนี่ยนะคะ เขาสามารถจะดูแลคนจำนวนมากได้เพราะอะไร เขามีสิ่งหนึ่งร่วมกันค่ะ เขาสามารถจะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ เขามี discipline ค่ะ เขาสามารถบังคับได้ว่าวันนี้ฉันจะตื่นมาตีสี่ ฉันจะว่ายน้ำ ฉันจะนั่งสมาธิ แล้วผู้นำทุกคนเป็นอย่างนี้หมดเลยนะ เอางี้จาก100คนที่ปอนไปนั่งฟังสัมภาษณ์อะ ทุกคนสามารถที่จะ control ตัวเองได้ เมื่อ control ตัวเองได้ ก็สามารถที่จะ manage คนอื่นได้เช่นกันค่ะ ผู้นำที่ดีจะต้องไม่ท้อแท้งานต่อหน้าลูกน้องนะคะ นึกสภาพดูสิครับ นายเดินเข้ามาแล้วก็ ไม่อยากทำเลยตอนเนี้ยลูกค้าเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด เราเนี่ยเป็นคนที่ต้องทำตามเขาค่ะ จิตใจของเราจะเป็นยังไงนะคะ ดังนั้นเนี่ยถึงแม้คุณจะรู้สึกไม่ดีแค่ไหนท้อแท้แค่ไหนเนี่ย เมื่อคุณอยู่ในฟอร์มของทีม เมื่อคุณนั่งต่อหน้าคนที่ทำงานให้คุณแล้วเนี่ย คุณจะต้องมีพลังอยู่เสมอนะคะ ดังนั้นคุณถึงได้เป็นตำแหน่งนายไง ถึงได้เป็นตำแหน่งที่สูงกว่าเขาไง เพราะว่าคุณสามารถทำได้มากกว่าเขา ทำคืออะไรคะ ทำใจตัวเองค่ะ ทำใจตัวเองให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมในการทำงานได้นะคะ ดังนั้นลูกน้องของคุณเนี่ยเขาจะรู้สึกตามคุณ สังเกตไหม เช้ามาเลยนะ ทุกคนรู้สึกสบายๆ นั่งกินกาแฟกัน หัวหน้าเดินขึ้นมา ทุกคนหันไปมองแล้วบอกว่า มาคุมาก วันนี้มาคุ บรรยากาศทั้งออฟฟิศนี่มืดหมดเลยนะ แต่ถ้านายเดินเข้ามาเนี่ย โอ้โห นี่ฉันตื่นเต้นมากเลย จะไป pitch กับลูกค้านะ ทุกอย่างมันต้องดีมาก คือทำอะไรพร้อมแล้วหรือยัง โอ้โห มันไฟมันมา ไฟมันมานะคะ ทั้งออฟฟิศก็ตื่นเต้นไปด้วย แล้วก็ส่งเสริมพลังกันนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณเป็นผู้นำแล้วเนี่ย อย่าลืมค่ะว่าทุกคนพร้อมจะทำตามคุณ รวมถึงอารมณ์ ความท้อแท้หรือความมีกำลังใจ เขาก็จะทำตามคุณเช่นกัน ดังนั้นอย่าไปแสดงความท้อแท้ต่อหน้าลูกทีมของคุณนะคะ ปอนเชื่อนะคะว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณทำงานอย่างเต็มที่เต็มความสามารถแล้ว วันหนึ่งคุณก็จะได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำค่ะ หวังว่า EP นี้ของเรานะคะ จะทำให้คุณสร้างความพร้อมในการเป็นผู้นำได้นะคะ ผู้นำที่ดีเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นอะไรที่สูงส่งมากเลยนะคะ แต่ว่าเราสามารถจะเรียนรู้ได้ค่ะ แล้วก็ 7 ข้อที่เราพูดคุยกันในวันนี้นะคะ จะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจแล้วก็เตรียมพร้อมในการเป็นผู้นำของคุณ ไม่ว่าจะเป็นในวันนี้หรือว่าในอนาคตได้อย่างแน่นอนค่ะ อย่าลืมติดตามรายการ The Power จากแอป ALive กันนะคะ มีคอนเทนต์ดีๆในหลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพหรือว่าเรื่องการเงิน แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ เรื่องมาฝากนะคะ อย่าลืมค่ะ ติดตามรายการ The Power กับแอป ALive แล้วก็โค้ชปอน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าพลาดทีเดียวค่ะ